มาเลย ตอนนี้เรามีพี่เลี้ยงเด็กนะคะ พี่ไอติมกับน้องฮาคิม มา เข็นมาลูกมา สุกแล้วเลยตี้ จะสุกแล้วเลยตี้ป่ายังมาทัน โอ้ยเบิ่งอีหยัง เฮ้อ ไอเตี้ย นกพิราบบ่ มาบังยุ่งเด้อมา เฮ้อยังบอกพี่ติ๋มเบิ่งหยัง เฮ้อบอกพี่ติ๋มเบิ่งหยังลูก บอกพี่ติ๋วเบิ่งหยังนอ
อุ้ยมาม่า
อุ้ยมอมอ
อุ้ยมา
ระวังตำน้องเด้อ นี่แม่ มอมอ ไปไปมอมอไป ไป ขวางทางน้อง ขวางทางน้องคิมนี่ ไปเข็นมาสิมา จะเร็วเลยตี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนายก็เขียนกันนะ ผู้ใดหนาใหญ่ก็กัน ฮะ โอ้ โอ้ ยายไข่เห็นหยังเนาะ ไปเลี้ยวกลับลูกเลี้ยวกลับ เออยายไข่ไผบยานเลี้ยวสูงมาพี่มาพี่มาพี่ ระวังลงทางเลยลูก เข้มจับรถได้ที่ลูก
จับจับ
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ มาคิดดึงมาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับไปไปไป มาเข้มจับแฮนด์รถในที่ลูก
จับ จับ มันขึ้นจับ
เออ อ่า เออ ไฟ ไฟ เออ มันบอกน้องว่าไฟน้องว่า
จ้ะจ้ะ จ้ะ
จะจะนะ น้องมาย่านมาลูก
บ่ย่านบ่บ่ย่านบ่ ย่าน
ไป เข็นน้องไปลูกไป อีกรอบนึงกับพ่อเด้อ เหนื่อยเมื่อย
อันนั้นแบบนี้ฟัง
เฮ้ยระวังงัวลูก
อ๋อ
ระวังงัว
เนี่ย
สุกกับสุกกับ ไปไปสุกกับสุกกับอย่างงัวไว้เฮ้ย
จานงูล่ะ เรียนมันหนอมาเขา
ระวังผาตกเตี้ยเตี้ยผาจะตกเตี้ย เอากลับมาปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วยุงกัดมาลูกมา เอื่อยเมื่อยแล้วเอื่อยเมื่อยแล้ว มาเดี๋ยวกลับมา พี่ติ๋มเมื่อยแล้ว เล็กหน่อยนาเดียว ไป
ไปกินน่วมพวก
ไปกินมัมมัม <laughs> ไปกินมัมมัมพี่ติ๋มเมื่อยแล้วพี่ติ๋มไปอาบน้ำ พี่ติ๋มจะไปกินเนื้อย่างวะลูก ฮะ หันหน้ามากันหันหน้ามากัน บ๊ายบายเอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายพี่ติ๋มบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายหันมาคิมบ๊ายบาย โอ้ปุ่นนะ พอแล้วเอื่อยเมื่อย
พอแล้ว
พอแล้วเอื่อยเมื่อย